ครับในขณะที่ได้ขับรถผ่านมาบนถนนเส้นจากตลาดสัตหีบมุ่งหน้าไปทางแยกสัตหีบนั้นช่วงหน้าสวนกรมหลวงชุมพรกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีก็ได้ผ่านมาประสบพบว่ามีชายวัยกลางคนขี่รถจักรยานยนต์สีดำคันนี้แหละนะครับมาจอดนอนหลับอยู่ริมถนนดังที่ปรากฏให้ทุกท่านได้เห็นในภาพตอนนี้แหละนะครับ
ไม่นะพี่
ซึ่งชายรายนี้เป็นใครนั้นเรายังไม่อาจจะทราบได้แต่ในเบื้องต้นมีพลเมืองดีเป็นชายสองคนนี้นะครับลักษณะคล้ายกับทหารเรือได้เดินทางเข้ามาสอบถามข้อมูลรวมถึงพยายามที่จะเข้าช่วยเหลือบุคคลที่นอนหลับอยู่หรือนอนเมาหลับอยู่บริเวณริมถนนตรงนี้แหละนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความขอบคุณไปยังบุคคลนี้ซึ่งแม้ว่าในเวลานี้เขาเองจะมีอาการเมาสุราอย่างหนักแต่เขาก็ยังยึดถือ กฎหมายยังปฏิบัติตามกฎจราจรเมาไม่ขับจอดหลับกลางถนนเลยนะครับตอนนี้บุคคลทั้งสองรายนี้ซึ่งเป็นพลเมืองดีก็พยายามเจรจาพูดคุยเพื่อที่จะหาแนวทางในการที่จะพาบุคคลที่ดื่มสุราเมารายนี้กลับคืนสู่ครอบครัวหรือส่งกลับบ้านนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสัตหีบก็ได้รับแจ้งและก็ได้เดินทางมาสมทบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาละครับตอนนี้ก็ต้องขอบคุณบุคคลทั้งสองรายพลเมืองดีและเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยในเบื้องต้นทราบว่าบุคคลทั้งสองรายนี้นะครับเป็นทหารเรือชั้นยศจ่าเอกทำงานอยู่ในสังกัดกองเรือยุทธการก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาประสบเหตุจึงได้จอดลงมาช่วยเหลือในตอนนี้ได้ข้อสรุปว่าทั้งสองนายนี้นะครับทหารเรือทั้งสองนายนี้จะขออาสานำ บุคคลนี้แหละนะครับกลับคืนสู่ครอบครัวซึ่งบ้านของเขานั้นอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุออกไปประมาณสามกิโลเมตรนะครับก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้
ทำไม่ไหว แค่นั้นแหละ เกี่ยวไปโอเคนะพี่นะโอเคพี่ขอบคุณมากครับ
กรออะไรของแก
ลุงอยู่กรอเหรอ
ครับ
อยู่บ้านพักเหรอคะ
ครับ
อ้าวเขาอยู่บ้านพักกรอพอดีอ่ะลอง
พาไปหน่อยได้ไหมใครอยู่ใกล้ๆอ่ะ
นำไปไหม
เดี๋ยวแกจะไปชวนคนอื่นแล้ววุ่นวายอีกอ่ะ
อ่าแล้วแต่พี่นะ
ลุงอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ในกออะไรครับ ถ้าเป็น
มีเบอร์โทรเมียไหมเบอร์โทรเมีย
ไม่มีเมีย ป้าก็รอ
อ่ะแล้ว
มีแต่ผู้ชาย
เอาละครับในตอนนี้จ่าทหารเรือทั้งสองนายก็ได้แบ่งหน้าที่กันทำนะครับโดยคนหนึ่งนั้นจะทำการขี่รถจักรยานยนต์ของคุณลุงที่เมาคนนี้แล้วก็ให้คุณลุงนั้นซ้อนท้ายโดยอีกคนหนึ่งก็จะขี่รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาพากันไปยังบ้านของคุณลุงซึ่งอยู่ห่างจากจุดนี้ออกไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็นับว่าคุณลุงนั้นได้ปลอดภัยแล้วและโชคดีที่ว่าก่อนหน้านี้ไม่มีรถวิ่งเข้ามาหรือทำให้เกิดอุบัติเหตุจนทำให้เกิดอันตรายขึ้นกับคุณลุงนะครับคราวหน้าคราวหลังคุณลุงก็อย่ามานอนเช่นนี้อีกนะครับเพราะว่าความปลอดภัยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นดังเช่นนี้อีกก็เป็นได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณจ่าทหารเรือทั้งสองนายมาณโอกาสนี้ด้วยแหละนะครับ